ดีลูกค้าต้อง
เดี๋ยวนะ
สนใจเป็นไม่ใช่
ฮัลโหลสวัสดีนะคะ
เป็นก็
ลูกค้า นี่นะคะนิชาจะนำเสนอคือบานวันนี้เราจะมาทำ บานรูปไข่กันนะคะ ลูกค้าสั่งมาประมาณ10กว่าชุดนะคะ10กว่าชุดนะคะ จะเป็นบานที่นิชาให้ดูเมื่อกี้เลยนะคะ
ยกวางให้ดู
อันนี้จะเปลี่ยนจากกระจกเป็น เต้าเป็นรูปดอกไม้นะคะ ลูกค้าเนาะ นะลูกค้าเขาจะต้องการเป็นรูปดอกไม้นะคะ
ยาน้องเลย
อันนี้10กว่าชุดนะคะ อันนี้เราพร้อมประกอบนะคะ นี่นะคะ นี่เห็นไหมคะนี่ค่ะ
เตานี่ มีเตานี่
นี่คือบานรูปไข่นะคะ ที่เรา พร้อมที่จะประกอบนะคะ เพราะเราทำชุดประกอบเสร็จหมดแล้วนะคะ ลูกค้าเห็นไหมคะ อันนี้ จะพร้อมประกอบเลยนะคะ นี่สำหรับชุดนะคะ เป็นบานไม้สักเก่านะคะ ลูกค้า นะคะ เป็นบานไม้สักเก่าเลยนะคะเนี่ยพี่เขาประกอบให้ดูละนี่นะคะ นี่นะคะ นี่ สวยๆเลยนะคะ สำหรับงานแกะสลักของเรา ได้หมดเลยนะคะ ลูกค้านะคะนะคะ บานรูปไข่นะคะ10กว่าชุดนะคะ ชุดนี้ นี่นะคะ
ไม่เป็นไรอะไรเงี้ย
ประกอบให้ดูคร่าวๆนะคะ ลูกค้าคร่าวๆนะคะ คร่าวๆเฉยๆนะคะ นี่นะคะ
แล้วตรงนี้จะมีเต้า
ก็จะมีเต้านะคะตรงนี้ก็จะมีเต้านะคะ นี่นะคะ เป็นบานที่ลูกค้าสั่งเปลี่ยนเป็น ปกติจะเป็นบานกระจกนะคะ ช่วงนี้แต่ว่าลูกค้าเขาไม่ชอบเขาชอบแบบ ลายไม้แล้วก็แกะสลักนะคะ ลูกค้านะคะ สำหรับ
แล้วแต่สั่งลาย
แล้วแต่สั่งลายนะคะ เราทำได้ทุกลายนะคะ ลูกค้าเนาะเพราะว่าไม้เรามีเองนะคะ จากร้านเรารื้อเองอยู่แล้วนะคะนิชารื้อเองอยู่แล้วนะคะ ลูกค้านะ อันนี้คือโรงงานของเรานะคะ ตัวแท่นแล้วก็ ทุกอย่างนะคะ ที่เราทำ เกี่ยวกับงานไม้นะคะ อันนี้นะคะ เราทำเต้าไว้รอนะคะทำเต้าไว้รอชุดบานแล้วนะคะ เราทำเต้าไว้รอชุดบานแล้วเดี๋ยวนิชาจะพาไปดู ข้างนอกที่เราทำบานเสร็จแล้วคือโมเดิร์นนะคะ ลูกค้า โมเดิร์นที่พร้อมจะส่งให้ลูกค้าแล้วนะคะ วันก่อนเราส่งไปชุดหนึ่งแล้วเนาะ มานี่นะคะ อันนี้จะเป็นบานโมเดิร์นนะคะ ลูกค้าเนาะ โมเดิร์นขนาด80คูณ2 เมตร 40นะคะ ลูกค้า เป็นบานสั่งพิเศษนะคะ บานใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ข้างหลังอีก2บานนะคะ2บานนี้นะคะ2บานนี้จะเป็นอยู่ที่90คูณ2 เมตร 40เหมือนกันนะคะ นี่นะคะ เป็นไงคะฝีมือช่างของเราคือพี่จกนะคะ นี่ค่ะ ช่างของเรานะคะ คนนี้นะคะ ฝีมือแน่นอนไหมคะ นี่นะคะ เรามาดูลวดลายไม้สักเก่ากันนะคะ ลูกค้านะ เห็นไหมคะ สวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ บานสักทองเก่านะคะ จะออกมา รูปแบบก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับบานไม้สักเก่าของเรา จะมีหลายรูปแบบมากลูกค้าต้องการแบบไหนบอกนิชามาได้นะคะ เพราะว่าเรามีไม้เองอยู่แล้วนะคะ ทำเองไม้เองของเรา คือเรา ทำบานไม้เนี่ย ถ้าเป็นไม้เก่าอ่ะ ลูกค้าจะ ได้ดีตรงที่ว่าไม้จะไม่แตกนะคะ ไม่แตกไม่หดไม่อะไรใดๆทั้งนั้นนะคะ คือรูปทรงแบบไหน ประตูของท่านก็จะอยู่รูปทรงนี้ไปจนแบบ ตลอดไปเลยนะคะ 10-20 ปีไม่มีการหดนะคะ ถ้าเป็นไม้ใหม่โอเค สวยสวยจริงตอนแรก แต่พอเจอไปแบบประมาณสัก2 ปีหรือ3 ปี แตกนะคะ ลูกค้าไม้ใหม่นะคะ แตก แล้วหดนะคะ แล้วอาจจะบานแบบบางครั้งก็จะตกลงมานะคะ เราก็ต้องซ่อมกันไป คือบานใหม่นะคะ ไม้ใหม่นะคะ แต่ไม้เก่าลูกค้าจะหมดปัญหาในเรื่อง ซ่อมประตูหรือว่าอะไรใดๆทั้งนั้นเลยนะคะ ลูกค้านะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็สั่งนิชามาได้นะคะ ทุกรูปแบบนะคะ ลูกค้านะคะ โทรมาได้นะคะ 0640071199 นะคะ ลูกค้านะคะ ชอบแบบไหนโทรมาได้ค่ะ เราทำได้ทุกแบบค่ะ ลูกค้า ขอบคุณมากๆค่ะ